ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ด้วยมาตรการของทางรัฐบาลที่ห่วงใยประชาชนถึงสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ที่กำลังหวั่นวิตกอยู่ในช่วงเวลานี้ วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย โดยพระไพศาลประชาธร เจ้าอาวาส ได้ร่วมมือกับทางรัฐบาล ปิดวัดห้วยปลากั้งชั่วคราว ทั้งนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถคงเยี่ยมชมวัดได้ภายนอก แต่ไม่อนุญาตให้เยี่ยมชมภายในอาคารแต่อย่างใด เป็นคำสั่งเจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งที่รวดเร็วเด็ดขาดเพื่อชาติไทย
ด้วยสถานการณ์โรคติดต่อ โควิด สิบเก้า ทำให้คน ตระหนก ตกใจตื่นในการ ติดเชื้อ โคโรนาไวรัส สิบเก้า ซึ่งก็เป็นที่ น่ากังวลของคนทั่วๆไป ทางวัดก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยการไม่ให้ผู้ที่มากราบไหว้สักการะเข้าไปในอาคาร เพียงแต่ให้อยู่ภายนอกในการอธิษฐานจิตขอพร เพราะว่าเดี๋ยวมารวมกันเยอะๆ อาจจะเป็นพาหะในการนำเชื้อจากคนสู่คนหรือโรคติดต่อระบาดซึ่งกันและกันได้ จึงประกาศปิดไม่ให้คนเข้าชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ